สวัสดีครับผมพพัฒนานะครับมื้อนี้ในบรรยากาศสายๆนะครับพาพี่น้องมา
ครับ มื้อนี้อยู่ป่า
อัปเดตนะครับ
มื้อนี้อยู่
พันธุ์มันกันเหลืองนะครับ
พันธุ์อีเหลืองเนาะ
ครับพันธุ์เหลืองอยู่
ครับ
ให้นะครับ
อยู่
พาพี่น้องมาเบิงให้
ใน จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเขมราฐ
ครับ
นะครับ
แต่ว่าพามาเบิงว่าเฮามีพันธุ์มันอีเหลืองขายนะครับนี่ครับ
ครับ พัน
แปลงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ10ไร่นะครับนี่
10 ไร่
ครับแปลงนี้อยู่ประมาณ10ไร่นะครับ
โอ้ลำ สดๆเลยเนาะ
ตามสดๆนะครับวันนี้
นี่ครับ
ผู้ใดสนใจก็โทรสั่งจองได้นะครับนี่ครับ
ครับ โอ้งามๆเลยครับพี่น้องเป็นดงเป็นปลาเลยพุ่น
พันธุ์งามๆเลยครับนี่ ครับ
นะครับ
แปลงนี้อยู่ที่10ไร่นะครับ แล้วก็มีแปลงที่ตัดออกไปน้ำเนแล้วก็มีครับนี่ครับ
ตัดออกไปแล้วนำก็มี
แต่แปลงนี้ยังไม่ทันได้ตัดนะครับนี่ครับ
ครับ
นี่ครับ ถ้าพี่น้องสนใจก็สั่งจองนะครับ
ก็คือ
ผมก็อยากให้สั่งด่วนแน่เพราะว่าบ่แม่นหยังดอกซาไปแล้วมันเบิดนะครับ
เบิดครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีคนจองหลายแล้ว
ครับตอนนี้ก็มีคนจองหลายกับมื้อนี้ก็ส่งอยู่
ครับ
2,000 ต้นเนาะ
2,000 ต้นนะครับ
ครับมื้อนี้ก็ส่งอยู่ 2,000 ต้นนะครับ
2,000 ต้น พี่น้องเพิ่นขอแบ่งไปปลูกนะครับ
ครับ
ประมาณ 2,000 ต้น
ก็ เฮาก็ส่งถึงที่อยู่ใกล้เคียงเนาะ
อยู่ส่งถึงที่ในเขตพื้นที่ใกล้เคียงครับแต่ว่าถ้าต่างจังหวัดนี่ต้องมาเอาเองนะครับนะ
<laughs> ใกล้เคียงครับใกล้เคียงใกล้เคียง ต้องมาเอาเองต่างๆอยู่ว่าได้มาเอาเอง
หรือว่าพี่น้องที่อยากได้เป็นกล้องไปปลูก
หรืออยากได้ ครับก็สั่งเป็นกล่องก็ได้นะครับ
นะครับ สั่งเป็นกล้องก็ได้นะครับพี่น้องครับ
ครับ หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงก็
ก็เลย
มาเอาเองก็ได้ครับ
ครับก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งว่านะครับสวนของเฮานี่มีลำต้นแบบใดนะครับลักษณะแบบใดนี่ครับสดๆเลยนะครับนี่
สดๆนะครับนี่
เอาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับสำหรับ
ครับการดูแลก็ดีนะครับบ่แม่นว่าเขาจะปลูกถิ่มไว้ซื่อๆนะครับนี่เขาต้องดูแลตั้งแต่น้อยเลยครับนี่ครับนี่เขาก็ดูแลตั้งแต่น้อย
ครับ ลำมันงามๆจังซี่เฮาดูแลจังไดครับเฮาใส่อีหยังในการดูแล
เขาดูแลตั้งแต่เริ่มต้นนะครับนี่ครับ
เฮาใส่ปุ๋ยฉีดทางใบตลอดเนาะ
ครับเขาใส่ปุ๋ยฉีดทางใบนะครับ
นะครับ เบิ่งที่ครับพี่น้องครับใบยังนี่ครับใบยังเขียวๆอยู่เลย
ใบยังเขียวๆอยู่นี่ครับนี่ครับนี่อุ้มอยู่นี่
ชะอุ่มอยู่เลยนะครับผมนี่ดูแลดีแฮง
ครับใบยังเขียวสะอุ่มอยู่ครับนี่ครับ
ยังบ่ทันสุดเลยครับนี่
นี่ยังอยู่ครับนี่
แต่ว่ามันลงหัวแล้วครับมันแตกงาออกมาแต่งานนี่คือมันแก่เต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าอุดมสมบูรณ์อยู่
ครับ
นะครับใบยังเขียวยังชุ่มชื้นตลอดนะครับเพื่อที่จะ
มันนี่อยู่ที่11 เดือนนะครับนี่ครับ
11 เดือน
ครับมันนี่
ยังบ่ทันถึงปีเนาะ
ครับบ่ถึงปีครับนี่มันนี่11 เดือนนะครับนี่
ครับ
ถ้าถึงปีสิซ้ำไหนนะครับอันนี้11 เดือนนะครับบางแปลงเขาก็แค่4
11 เดือน
เดือน5 เดือนนะครับเป็นยังคือ4 เดือน5 เดือนเพราะว่า พายุเข้านะครับมันเน่าเขาก็ต้องเอาออกนะครับ ถ้าเขาบ่ออกนี่บ่ได้เลยครับ <laughs> เน่าเบิดนะครับ
ครับ
แต่ว่าพันธุ์นี่จะดีตรงที่ว่าบ่ค่อยเน่านะครับ
ครับ
เป็นหยังคือบ่ค่อยเน่าเพราะว่าหัวมันสั่นนะครับนี่ครับ พันธุ์นี่หัวสั่นแล้วก็มีแป้งหลายนะครับนี่
ครับ
แล้วก็หัวดกนะครับนี่ แต่ถ้าเป็นพันธุ์อื่นๆนี่มันจะหัวยาวนะครับถ้าหัวยาวเนี่ยมันมีโอกาสเน่าหลายครับแต่พันธุ์นี่บ่ค่อยเน่านะครับ
บ่ค่อยเน่าเนาะ
ครับนี่ก็เน่าอยู่แต่ก็เน่าบ่หลายนะครับนี่เน่าอยู่ก็เน่าบ่หลายบ่คือพันธุ์อื่นๆนะครับ
นะครับ ครับ นอกจากพื้นที่ ที่บ่อันนี้อีหลีเนาะ
ครับนี่ครับนี่ จะมาพาพี่น้องมาตะลุยเบิ้งนะครับมาอัปเดตเบิ้งนะครับว่า
นะครับ
แปลงนี่มันจักไรนะครับ10 ไร่หรือว่าพี่น้องสนใจ อยากได้พันธุ์มันก็สั่งจองได้เนาะ
โทรเข้ามาสั่งจองได้ครับพี่น้องครับ
ครับ ก็งามแบบนี้ก็หลายคนก็ถามว่า ได้ไร่ละจักตัน
ใส่อีหยัง ได้ไร่ละจักตันครับ
ครับไร่หนึ่งก็ตกประมาณ 7-8 ตันต่อไร่นะครับนี่ครับ
7-8 ตันต่อไร่นะครับ
ครับตอนนี้ราคามันก็อยู่ที่3 บาทนะครับ
โอ้3 บาทเลยครับพี่น้องครับอัปเดตล่าสุดมันแห้งอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับมันแห้ง
ครับ มันแห้งก็อยู่ที่ประมาณ
9 บาท
9 บาท นี่ครับ
นะครับ
ที่นี่ ตอนนี้เขาต้องเน้นแป้งนะครับเพราะว่าเป็นยังคือเน้นแป้งเพราะว่ามันอยู่ไกลล้านนะครับ
ครับ โอ
ไก้ลโรงแป้งนะครับ
ไก่โล่งแป้งเข้ามาเรื่อยๆ
ครับไก่โรงแป้งโรงแป้งไก่เข้ามานะครับ 2-3 โรงเพิ่นไก่เข้ามานะครับนี่ครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเน้นแป้งนะครับ
ครับ
ถ้าเน้นแป้งเขาต้องอีเหลืองนะครับนี่ครับถ้าเน้นแป้งเพราะว่าเพิ่นมี
ครับโอ้ต้องเป็นอีเหลืองเพราะว่า
แป้งดีนะครับ
เปอร์เซ็นต์แป้งดีกว่าสายพันธุ์อื่นๆ
ครับ ครับแล้วก็เพิ่นก็ปลูกที่ได้นี่ครับนี่มาสังเกตปลูกนะครับ
นะครับ
ปลูกนี่บ่ถึงประมาณ50 เซนเท่านั้นครับนี่
นี่ครับ
นี่ปลูกประมาณ50 เซนนะครับนี่
อุ้ยลำมันนี่ได้การครับพี่น้องครับสุดยอดอีหลีครับนี่
ครับ ปลูกอยู่ประมาณ50 เซนนะครับนี่
โอ้มีต้นงามๆครับ
ครับ
วิธีการดูแลรักษานี่จังไดครับในการใส่ครับเฮาได้ใส่ปุ๋ยบ่
เขาก็ใส่โฟที่นะครับ เขาเริ่มดูแลตั้งแต่ แช่ท่อนพันธุ์มาเลยครับ แช่ท่อนพันธุ์เนี่ยก็โฟทีประมาณ10 ซ้อนครับนี่ครับประมาณ10 ซ้อนนะครับต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ แช่เนี่ยก็บ่ได้แช่ถึงนะครับแช่อยู่ประมาณ5 นาที 10 นาทีนะครับถ้าหลายกว่านั้นมันอาจจะเปื่อยนะครับ มันอาจจะเปื่อย บางคนก็แช่ไป30 นาทีบ่ได้นะครับประมาณ5 นาทีก็ได้นะครับ เพราะว่าแค่1 นาทีเพิ่นก็เข้าไปแล้วนะครับ อย่าให้เกิน5 นาที 10 นาทีสูงสุด10 นาทีนะครับ
ครับ
ให้เอาออกถ้าเฮิงไปจะเปื่อยเพราะว่ามันเป็นหัวเชื้อปุ๋ยนะครับ
เป็นหัวเชื้อปุ๋ย
ครับ คือแช่ท่อนพันธุ์นะครับเป็นอย่างคือต้องแช่นะครับเพื่อให้เพิ่นแตกหากดีนะครับ
ครับ
เพราะว่าปลูกแล้วเพิ่นจะแตกหากดีนะครับนี่ครับ
นี่ครับ โอ้ ลำงัน สดเนาะงามดี
ครับสวนแล้วก็ใหญ่งามนะครับตาทีๆนะครับนี่ครับ
ตาทีหัวนี่ไม่ต้องพูดถึง
หัวนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับนี่ครับ
ครับนะฮะ
นี่ก็ปลูกที่ได้นะครับนี่แหละ สาเหตุที่ว่าเป็นยังคือได้หลายเพราะว่าหนึ่ง ปลูกที่ได้นะครับ
ครับ
สองเพิ่นเข้าดูแลได้นะครับ นี่มาเบิ่งที่นี่หัวมันแตกนี่มาเบิ่งที่นี่
ครับ
นี่ครับนี่ นี่หัว
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ
เบิ่งที่หัว สิว่าจังไดนี่ครับการดูแลนะครับ นี่ครับ
การดูแลรักษาดีแห้งนะครับ
ครับการดูแลรักษาดีนะครับนี่ครับ บ่แม่นว่าปลูกไปบ่ดูแลปัจจุบันโอ้ยพันธุ์มันข่อยก็บ่ได้นี่ก็ตัวนี้มันขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับ
ครับ
นี่ครับแต่ว่าอยากบอกพี่น้องถ้าพี่น้องผู้ใดบ่เข้าใจนะครับสนใจก็โทรมาถามก่อนก็ได้ครับ
ครับ โทรมาถามก่อนเนาะ
ครับว่าเฮ็ดจังไดมันสิงามเฮาต้องเริ่มต้นจังไดนะครับจังซี่นะ
ครับ ถ้าสมมติว่าพี่น้องอยากจะได้โฟที่ไปใส่นี่มีโปรโมชั่นอีกอย่างเนี่ยครับในช่วงนี้ครับ
ครับ โปรโมชั่นนะครับ1 ซอง600 บาทนะครับ
ครับ
3 ซอง 1,500 บาทนะครับ หรือซื้อ1 กล่องนะครับ มีอยู่10ซองนะครับ 4,500 บาทนะครับแถมเสื้อ1ตัวนะครับ
แถมเสื้อ1ตัว
ส่งถึงที่เรารับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ
ครับ เก็บเงินปลายทางไม่ต้องโอนจ่าย
ครับไม่ต้องโอนจ่ายนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับของหอดยังจ่ายเงินนะครับ
ครับ ของแท้แน่นอน 100%
ครับหรือว่าจะยังได้ชุดระเบิดหัวนะครับนี่ครับ
ครับ
ชุดระเบิดหัวนะครับนี่ครับ
โอ้มีอะมิโนแบคด้วย
อันนี้ชุดระเบิดหัวนะครับ
ครับ
อะมิโนแบ็กขวดเล็กนะครับ250 มิลลิกรัมนะครับ
ครับ
ขวดเล็ก1ขวดเล็ก600 บาทนะครับหรือยังได้ขวดใหญ่นะครับ1,000
ครับ
มิลลิกรัมนะครับ
ครับ
1,700 บาทนะครับ ส่งถึงที่รอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับอันนี้คือชุดระเบิดหัวนะครับ
อืม ครับ
ถ้าเป็นระเบิดหัวนะครับมาที่นี่ 4T นี่ครับนี่ครับ 4T นะครับ 4T 2ซ้อนนะครับนี่ครับ 4T 2ซ้อนนี่ครับนี่
ครับ
4T 2ซ้อน ต่ออะมิโนแบ็ก1ฝานะครับ นี่ครับ นี่ฝามันนะครับนี่
ครับ
หลายคนก็ว่าฝาอยู่ใสนะครับนี่หลายคนก็ว่าฝาอยู่ใสนะครับนี่ ฝามันอยู่นี่นะครับนี่ครับนี่นี่ครับนี่
อืม
ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับนี่
ครับ
4T 2ซ้อน 4T 2ซ้อนต่อน้ำ20 ลิตรแล้วก็อะมิโนแบ็ก1ฝาต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ
โอ้วิธีการใส่ประมาณนี้เนาะ
ครับ หลายคนก็ถามฝาอยู่ใสฝาอยู่นี่นะครับนี่ครับนี่ฝานี่ครับนี่ครับงุ่มอยู่นี่นะครับ
อ่า ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนเล็กคนใหญ่อยู่น้ำกันนี่ครับนี่ครับ
อืม
ผู้ใดสนจิตสนใจก็โทรสั่งจองได้นะครับ
ครับ จากรายการ GP Channel เนาะ
ครับ
นะครับรายการ
นี่ครับ
097-025-0279 นะครับอ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องมาอัปเดตในส่วนของต้นมันสดๆแล้ว
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งต้นที่เราตัดแล้วสำหรับพี่น้องที่สนใจ
ครับ พาพี่น้องไปตะลุยเบิ้งนะครับ
ไปตะลุยเบิ่งในส่วนของ
ในส่วนที่เขาตัดแล้วนี่ครับ
ต้นที่เรา ตัดแล้วเนาะนะครับ
ครับครับนี่
ต้นที่เราตัดแล้วนะครับผม
ครับ
ไปเดี๋ยวพาพี่น้องนะครับผมไปลุยนะครับผม
นี่ครับ
ไปลุยกันเลยนะครับ อันนี้เราตัดไปขายแล้วเนาะคุณพ่อเนาะนะครับ
ครับเขาถอนออกไปแล้วนะครับนี่แบบแปลงนี่ยังไม่ทันถอนนี่ครับเบิ่งครับมีแต่ละงามนะครับ
อันนี้แปลงนี้ยังบ่ทันถอนครับยังลำสดๆอยู่ครับ
ครับ
แต่ว่าก็สั่งจองกันเขามาหลาย
ครับสั่งจองเข้ามาหลายผมก็อยากให้พี่น้อง เฝ้าสั่งจองนะครับถ้าซาปัจจุบัน มันเบิดเด้ครับ
แม่น
นี่ครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็สั่งจองหลายอีหลีครับพี่น้องครับ
ครับมื้อนี้ก็ 2,000 ลำนะครับ
ครับ 2,000 ต้นแหละครับนี่สินำส่งพี่น้องครับก็เลยได้มีโอกาสได้เข้ามา
มื้อนี้
ให้มันสำปะหลังครับสำหรับพี่น้องผู้ที่สนใจก็อย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามได้เนาะ
ครับ ครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ
นะครับ ครับ 097-025-0279 นะครับผมนะลำมันมีแต่ลำงามๆครับอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งจังหน่อย
นี่ลำงามๆนะครับพื้นที่ตรงนี้บ่เน่านะครับพื้นที่ตรงนี้บ่เน่านะครับ
นะครับ
มันอยู่ที่ประมาณ11 เดือนนะครับพื้นที่บ่เน่านะครับ
นี่ครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันสดๆจะๆกันไปเลย
ครับ
นะครับ
ถ้าบางแปลงเน่านี่เขาก็ออกอยู่ประมาณ4 เดือนนะครับ4 เดือนเขาก็ออกพอมันเน่าแต่เขาบ่เอาออกมันก็บ่ได้เลยนะครับ ถ้าเขาบ่ออก
พี่น้องหลายคนสอบถามว่าเฮาอยู่จังหวัดใดครับ
ครับมาอยู่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
อำเภอเขมราฐเนาะ
ครับ
นะครับ
ก็ขอบคุณแฟนๆ FC นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลนะครับพี่น้องที่อยู่
ครับ ถ้าพื้นที่ใกล้เคียงก็ส่งได้นะครับแต่ว่าพื้นที่ไกลเราก็ต้องคุยกันนะครับมารับเอาเองหรือ ให้รถไปส่งก็คุยกันนะครับ
ครับ สั่งหลายก็จะไปส่งอยู่นะครับพี่น้อง คันผู้ได้สั่งหลายเนาะ
ครับ
ผู้ได้สั่งหลายเขาก็ไปส่งเนาะ
ครับ คือลูกค้าขอนแก่นเนาะสั่ง 20,000 ลำเนาะ
20,000 ต้น
ครับ 20,000 ลำเขากลับไปส่งได้นะครับ
เข้าไปกับไปส่งเหมารถไปส่งเลยนะครับพี่น้องครับ
ครับ ถ้าจะได้ 20,000 ลำเขาก็ส่งได้นะครับ
แม่น ครับขอบคุณพี่ตุกทั้งขอนแก่นน้ำแน่ก็แล้วกันครับ
ครับ
ทั้งผลเป็นสร้างจองกันเพิ่นอยากได้พันธุ์เฮาไปขยาย
เมือง นะครับเอาไปขยาย
นะครับแต่ว่าแปลงนี้เบิดแล้วเบิดเลย
ครับแปลงนี้เบิดแล้วเบิดเลยนะครับแล้วก็คาดว่าบ่น่าจะหลายวันนะครับเบิด
บ่น่าจะหลายมือครับเพราะว่า คนสั่งก็หลายครับพี่น้องครับแถวบ้านนี่เพิ่นก็ซื้อเอาไปปลูกหลายครับ พื้นที่ใกล้เคียงกันแถวนี้ก็ซื้อไปปลูกหลาย นะครับสำหรับคนที่สนจิตสนใจอยากจะได้พันธุ์มันไปขาย นะครับหรือว่าไปปลูกเนาะนะครับก็สามารถโทรเข้ามา สอบถามกันได้นะครับ 0970250279 นะครับนะครับหลายๆคนครับเปิด อันที่แดงๆนี่คือติดจองเลยนะครับนะครับ นะครับ
เพิ่นจองไว้แล้วก็มีครับแต่ว่าพื้นที่ใกล้เคียงเพิ่นมาเอาเองนะครับ
จองไว้แล้วก็มี แมนพื้นที่ใกล้เคียงเพิ่นมาเอาเองครับ
ครับพื้นที่ใกล้เคียงเพิ่นมาเอาเองนะครับ
นี่ครับพี่น้อง
เพิ่น <laughs> จะคาด สายฟางไว้ก่อนนะครับ
แมน
เพิ่นย่านมีคนมาเอานะครับ
ครับ ครับ โทรเข้ามาสั่งจองได้นะครับหรือพี่น้องสนใจอยากได้เป็นกล่องนะครับหรือหลายท่านที่โทรเข้ามาสอบถามนะครับ
ครับ
ว่าอยากได้ ต้นมันนะครับไปปลูกนะครับพันธุ์มันไปปลูกว่าเอาไปไว้แต่เฮ็ดแนวนะครับสำหรับสายพันธุ์ มันสำปะหลังพันธุ์อีเหลืองน้อยนะครับก็มีลักษณะ หัวใหญ่นะครับหัวดกแล้วก็มีแป้งนะครับน้ำหนักดีนะครับเหมาะสำหรับ มันระยะสั้นนะครับที่พี่น้อง นะครับอยากจะเอาไปปลูกหรืออยากจะเอาไปเฮ็ดพันธุ์นะครับในพื้นที่ของ นะครับพี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลังหรือว่า พี่น้องที่เป็นมือใหม่เนาะนะครับที่เป็นมือใหม่ ที่อยากจะปลูกมันสำปะหลังนะครับหรือทั้งยังบ่ทันมี ลำมันหรือพันธุ์มันนะครับที่กำลังมองหาพันธุ์มันอยู่กะ สามารถโทรเข้ามาครับโทรเข้ามาสอบถามนะครับรายละเอียดก็เข้ามาได้ นะครับ 0970250279 นะครับเอาสำหรับมื้อนี้ผมกับคุณพ่อวัฒนาครับ
ครับ
ทีมไทยโปรโมชั่นดีๆให้พี่น้อง ได้ติดตามนะครับ
ครับ โปรโมชั่นนะครับ1 ซอง600 บาทนะครับ3 ซอง 1,500 บาทนะครับหรือจะซื้อ1กล่องนะครับมีอยู่10 ซองนะครับ 4,500 บาทนะครับแถมเสื้อ1ตัวนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับนี่ครับ
ครับ
แล้วก็อะมิโนแบ็กนะครับนี่ครับอะมิโนแบ็กขวดเล็กนะครับ ชุดระเบิดหัวนะครับ ขวดเล็ก600 บาทนะครับถ้าเป็นขวดใหญ่ก็ 1,700 บาทนะครับ ส่งถึงที่รอรับได้เลยนะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาเนาะ
ครับ
ปรึกษาได้ ก่อนก็ได้นะครับ
ครับผม
ครับ
อ่ะ
สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนเนาะครับ
ครับ
ครับเอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ
ครับผม
เขาจะมาอัปเดตเบื้องเรื่อยๆเนาะครับ
นะครับ
อ้าว
โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ